จะกล่าวถึงกรุงศรีอยุธยา เป็นกรุงรัตนราช พระศาสนา มหาดิเรก อันเลิศ ล้น ประชาราษฎร์ปราศจาก ภัยพิษ ทั้งความ พิกลจริต และความ ทุกข์
ประเพณี วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ศาสตร์ศิลป์ ธรรมเนียมราชสำนัก เอกลักษณ์วิถีถิ่น สู่สังคมความหลากหลายและงดงาม 417 ปีแห่งความเกรียงไกร สู่ 30 ปีที่โลกเชิดชู ต้นกำเนิดความยิ่งใหญ่ของสยามประเทศ ร่วมเฉลิมฉลอง 30 ปี อยุธยา เมืองมรดกโลก ให้ทุกคนรู้ถึงความยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าของอยุธยา